นี่แต่งหน้าให้น้องโมเดลก่อนนะคะ วันนี้น้องโมเดลจะ
ล
ไปรำนะคะ วันลอยกระทงนะคะ สวัสดีค่ะ มุมเนี่ยอ่า เด็กก็จะแต่งหน้ายากนิดนึงเขาจะอยู่ไม่เฉย
ำรำคาญให้ลูก
เขารำคาญ อ่ะเงยหน้าค่ะเงยคอนะคะทาคอนะคะโอ้โหเก่งจังเลยค่ะ อือหือ เนี่ยวิบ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 เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหหน้าวิบวับเลยเนี่ยวิ่งวิ่งเลยเนี่ย หน้าวิ่งวิ่งเลยแค่นี้ก็พอเด็กหน้าเล็ก ต่อไป นี่นะคะ นี่นี่ตบ ตบแป้งนะอ่ะหลับตาค่ะ อืม นี่แต่งหน้าแบบบางๆนะไม่ได้หนานะ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ เก็บไหมผมหน่อย ค่ะโอ้โหเก่งจังเลยค่ะโอ้โหคนสวยเนี่ยอือหือใครสวยคะ
เดียวสวย
โอ้โหเดี๋ยวสวย <laughs> น้องน้อง น้องโมเดลน้องโมเดลแต่งหน้าจะไปไหนคะ
ไปเรียน
ไป <laughs> ไปรำบ้า
น้ำ
ไปรำเพลงอะไรคะ รำเพลงอะไรคะลูก
ลอย
ลอยอ๋อลอย
โอ
อ๋อลอยกระทงไหนแหงนหน้าให้ดูเงยหน้าให้แม่ดูจ่าด้วยนะ ไหนนั่งเลยลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่าหน้าไม่เสมอกันลูก อุ้ย
ฝูง
ฟุ้งเลยใช่ลูกข้างนึงโอ้โห
ฮี ฮี อุ้ยมี
นี่ อ่า แม่จ๋าก็จะเน้นสีส้มกับสีชมพูนะเป็นสีพีชนะคะอ่ะหลับตา เดี๋ยวน้องไม่ได้เอานี้ค่ะน้องไม่ได้เอานี้ไหนนะไปที่แม่แปรงวางไว้ไหนอะ เดี๋ยวนี้นี่กันเนี่ย อืมน้องไม่ได้เอานี้อ่ะอืม อ่ะหลับไม่ไหนนะ ยังไงหน้าค่ะ โอ้โหอย่าไปปัดลูกอย่าไปปัดเดี๋ยวหน้าคนละสีลูก ไหนดูสวยนี่ป้าปักสวยไหม
สวยจังเลย
อืมดูเฉยนะ <laughs> ยิบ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 เลยจ้า เอาข้างนึงค่ะหลับตาข้างนึงค่ะโอ้โหเก่งจังเลยค่ะเนี่ยโอ้โหคนสวยเนี่ยนะป้านะ
จ้ะ
สวยจังเลยเนี่ยโอ้โห เนี่ยเด็กอะเขาจะแต่งอะไรมากไม่ค่อยได้แล้วเขาจะรำคาญ มันไม่ใช่เด็กโต แต่งยาก เนี่ย เนี่ยแต่งให้ลูกสาวเนี่ย ลูกสาวคนสวยเนี่ย นะ อยู่ไม่เฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเหนือตา เดี๋ยวตาเป็นไอ้นี่เลยเป็นงิ้วเลยเนี่ย
Five little monkeys.
นี่อยู่เฉยขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วเนี่ยเด็กเนี่ย
Mama called the doctor and the doctor said, no more monkeys jumping
ไหนแม่ดูสิ ยิงสิคะลูกไหนแต่งไงคะ
No more monkeys
โอ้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 ตรงแก้มสิคะลูกไหนแก้มหนูอยู่ไหนคะ โอ้โห อ่ะหันมองป้ามองป้าเนี่ยนิดนึง ดูแล้วจะยากแล้วเนี่ย
Big yellow moon.
มาปัดตาปัดตา ไหนมาเดี๋ยวเงยหน้าหาแม่เดี๋ยวต้องเงยหน้าหาแม่โอ้ยสวยจังเลยเนี่ยโอ้โห
เย่
เดี๋ยวสวยจังเลยเนี่ยโอ้ยสวยด้วยเนี่ยเนี่ยโอ้โหดูสิเนี่ย โอ้โห
I can't.
โอ้โห อุ้ยเหมือนแม่จ๋าเลยเนี่ย โอ้ยอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ก็สี่คิ้วอะ
ไอ้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอาหารไปงู้นน่ะแม่จะได้เห็นแสงเอาแบบตาโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยโกงไปดิ จะได้ไหมเนี่ยคิ้วเนี่ย
Mother Goose Club Playhouse. Lazy Mary.
Hi, Mother Goose Club. Maybe you can help me out. It's my daughter, Mary. I love her more than anything, but she is the sleepiest, laziest girl around.
ใครเนี่ยสวยจังเลยโอ้โห
Mary, it's time to wake up.
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเฉยนะเดี๋ยวคิ้วไม่สวยลูก
I've been trying to wake her up for
เดี๋ยวคิ้วไม่สวย อีกทีนึงทีเดียวพอละทีเดียวเออทำทำเก่งหน้าโอ้โห
twenty minutes. What should I do?
โอ้มุกออกแต่แป๊บนึงเฉยๆ เดี๋ยวต้องไม่ต้อง
Okay, Mother, I will get up. I will get up. I will get up.
อืม โอ้โหดูส่องจบโอ้โหสวยจังเลยค่ะ
Okay, Mother, I will get up.
อืมอืม
I will get up today.
อืมสวย จังเลยค่ะเนี่ย ค่ะมา
นี่
ทำดีๆค่ะ
เป็นนิ้ว
เด็กจะหลุดด้วย
เป็นนิ้ว หนูอยาก
อะไรนะลูกอะไรนิ้วนิ้วนะ
เป็นนิ้ว
เป็นงิ้วใครเป็นงิ้ว
เป็นนิ้ว
เดียวเป็นนิ้ว
โอ้เป็นงิ้วโอ้นี่มูกไหลเนี่ยให้เจ๊หน่อย
เดียวเดียว
เนี่ยเบื่อน้ำมูก ไหนเดี๋ยวหันหน้ามาแม่จ๋านี่มองหน้าดูดิมองหน้าแม่จ๋าสิลูก โอ้โหสวยจังเลยค่ะ ปิมไอ้ยันนั่นคือเนี่ย ตอนนี้มันคือวิ้งวิ้ง แบบเป็นแป้งฝุ่นวิ้งวิ้งเราได้ปัดรอบ จะได้นี่ แขนขาจะได้วิ้งวิ้งหน่อย มันจะยื่นแขนมาค่ะแม่จะทำแขนวิ้งวิ้งให้ค่ะโอ้โหดูที่แขนวิ้งวิ้งไหม แล้วตัววิ้งวิ้งไหมเนี่ยดูดิดูดิดูไฟได้เนี่ยเห็นไหมเห็นวิ้งวิ้งไหม เห็นไหมคะลูกฮะ วิบวิบไหม อ่ะข้างนี้มั่งข้างนี้มั่ง
วิบไหมวิบไหมคะ
วิบวิบไหมคะ
Which well?
อ๋อวิบแล้ว เดี๋ยวแม่จะตัดแก้มให้หนูหน่อยหนึ่งแก้มไม่ค่อยนั่น
Wait, we we we
วิบวับวิบวับใช่แล้วลูก โอ้โหใครเจาะของแม่เนี่ย หมดเลยเนี่ย จริงๆแล้วอยากไอ้ไอ้อันนี้มากกว่านั้น มันไม่ค่อยเจ็บ มันไม่ค่อยเจ็บนะ
สวยสวย
เอาเร็วเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอีกข้างนึง
ยัง
ดูดิอุ้ยเต็มเลยนะเนี่ย หลุดมาเต็มเลย
นี่น้องโมเดลทำ
นะคะทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วไหนดูผมเลยค่ะโอ้โหก็มาก็ไม่ไม่ตัดด้วยอย่าดึงนะคะโอ้โหสวยจังเลยค่ะ วันนี้ป๊าป๊าก็ใส่รองเท้าให้อยู่นะคะ
ข้างนะ
ใส่สร้อยมุกสวยจังเลยค่ะเนี่ยโอ้โห ใส่มุกสวยอย่าไปดึงผมนะลูกอุ้ยอย่าไปดึงค่ะลูกเดี๋ยวผมหลุดนะคะอย่าดึงนะคะเดี๋ยวผมไม่สวยนะคะลูกตอนนี้ก็ถึงงานแล้วนะคะน้องโมเดลจะมาลำแล้วนะคะ
ตอนแรกเราก็เคยคุยกันว่าเราจะ อาจจะดำเนินการประมาณหนึ่งทุ่มแต่เราจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็คงจะ
รอขึ้นเวที ดูนางรำเลย วะ
เดี๋ยวกำลังกับเพื่อน
ได้เวลานะครับคือตรงนี้ช่วงเป็นของการได้เวลาที่หนึ่ง
เอารำกับเพื่อนใช่ค่ะ เดี๋ยวรำกับเพื่อนนะ
คณะกรรมการทุกฝ่ายตรงนี้
เอ๊ เอ๊
ช่วยตบมือกับเด็กหน่อยแล้วพากันไป เอาหากันก็ได้หากินร่วมกันแล้ว ตกลงผม กันที่วันลอยกระทง ลอยลอย
โมเดลเดินแซงมาด้วย โมเดลเดินแซงเข้าไปในด้วย
ไอ้หนูเอาพวงมาลัยลูกหนูเอาพวงมาลัยก่อนเข้าแถวครูจับครูจับเด็กให้เลี้ยงหนึ่งก่อนครูจับผมด้วยหนูมามาคอยรอ มาคอยรอก่อน อย่าตังติดมานะครับตังติดมานี่วัดพระงามจะยึดทั้งหมดนะครับใส่มาเท่าไหร่ผมเก็บหมดนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายเลยนะครับช่วงนี้ที่นายกอยู่ก็ถ่ายเลยนะครับ
น้ำมนต์น้ำมนต์ลูก
คนคนที่จะให้ทุกคนเลย เดี๋ยว มาเดี๋ยวเพิ่ง แป๊บนึงเก็บไว้หน่อยเดี๋ยวจะคัน รับทุกคนนะของขวัญเคยอ่านไป ลงให้ก่อนจะได้ไม่สั่น อ่ะตรง
อันนี้ก็รำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะพาน้องโมเดลมาลอยกระทงกันนะคะ วัดก็จะติดกับท่าแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ ให้เราลงมาลอยได้สะดวกสบายเลยค่ะ
ปีนี้เราไปคู่กันเลย
กันกับประมาณ
ขาของแม่หน่อย
เออเสี่ยว
อุ้มขึ้นนี่ว่ะ อุ้มขึ้นนะอุ้มนี่ว่ะ อ่ะน้องจะถือเองเอาเอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่ะค่อยๆ เฮ้ยระวังทุบจี้ตา เดี๋ยวถือดีๆลูกถือให้อ่ะถือเอียงๆป้าถืออ่ะจับกับป้า ทีมถ่ายที่กระทงก็ได้นะ ค่ะ นี่ถ่ายน้อง นี่ อ่ะไป
นี่น้องโมเดลกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ อย่ามาลอยที่บ้านต่อนะคะ
ปิ๊งนะ
มีมีคุณคุณตาด้วย
โอ้คุณตาด้วย น้องโมเดลถือดีๆค่ะ นี่ถืออย่างนี้ค่ะ
นี่ อ่าเดี๋ยวป้าไปปล่อยแล้วนะ ป้าบอกบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวน้องโมเดลไปอาบน้ำก่อนนะคะนี่ก็รำเสร็จเรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย ดูค่ะดูเลยค่ะดูเต่าเลยค่ะ